แต่กติกาการที่เราเนี่ยนะคะเมียฝรั่ง high-end นะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ แฟนรถได้ทำ พินัยกรรมนะคะกรมธรรม์ ยกบ้านหลังนี้สี่ห้องนอนให้รถถ้าเขาตายไปเนี่ยนะคะคือบ้านหลังเนี้ยจะเป็นของรถอัตโนมัติเลยทั้งๆที่เราไม่ได้แต่งงานกันนะคะนะยังเป็น partner ยังเป็น girlfriend boyfriend กันนะคะแต่แฟนทำพินัยกรรมทำกรมธรรม์ให้รถแล้วก็เอาเอกสารต่างๆเนี่ยนะคะนะคะเอาไปให้พี่ชายเขาเซ็นเป็นพยานหลักฐาน ถ้าเกิดเขาไม่สบายเป็นอะไรตายขึ้นมาโรสจะได้มีที่อยู่นะคะนะมีบ้านอยู่เออซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมัน secure ขึ้นนะคะมันทำให้โรสเชื่อใจเขามากขึ้นนะคะนะถึงเราจะไม่ได้แต่งงานกันนะคะให้ผัวรักและไว้ใจนะคะแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้ด้วยการทำพินัยกรรมทำกรมธรรม์อะไรให้นะคะดีกว่าไปเอาพวกอ่ารองเท้า ราคาถูกตอกต่อยนะคะหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์แบบกระจอกกระจอกแฟนรถได้ทำ พินัยกรรมนะคะกรมธรรม์ ยกบ้านหลังนี้สี่ห้องนอนให้รถถ้าเขาตายไปเนี่ยแต่กติกาการที่เราเนี่ยนะคะเมียฝรั่งไฮเอ็น